โลกกำลังเปลี่ยนไปเทรนด์ธุรกิจไหนกำลังมาและงานไหนที่จะมาแรงในอนาคตวันนี้จะเล่าให้ฟังครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าหลายธุรกิจได้รับผลกระทบ แต่มีอยู่ธุรกิจหนึ่งโตสวนกระแสในช่วงนี้คือธุรกิจสุขภาพ ช่วงโควิดจะเห็นว่าหลายคนเล็งเห็นความสำคัญของค่าใช้จ่ายและประกันสุขภาพมากขึ้นทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพบางตัวโตขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับทำให้อาชีพที่เกี่ยวข้องเติบโตขึ้นด้วยเช่นกัน ตอนนี้บริษัท เอส ซี บี Protect ในเครือธนาคารไทยพาณิชย์กำลังเปิดรับที่ปรึกษาด้านความคุ้มครอง งานนี้นอกจากจะมั่นคงมีฐานลูกค้าให้สร้างรายได้ไม่จำกัด และการันตีรายได้ขั้นต่ำต่อเดือน แถมได้ความรู้ติดตัวที่เขาจะอบรมให้แบบฟรีๆ ให้เราได้เป็นนักวางแผนการเงินและยังมีทักษะเรื่องการขายอีกด้วยครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความสามารถในการพูดคุยชอบพบปะผู้คนชอบที่จะเรียนรู้ ลงทะเบียนจองคิวสัมภาษณ์ได้ที่นี่เลยครับ เพราะจะมีงาน Open House สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้สัมภาษณ์และรู้ผลทันทีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถแอดไลน์ไปถามได้ที่ ไลน์ แอดและ Facebook เอส ซี บี Protect โอกาสดีๆแบบนี้อย่าลืมไปดูได้ที่งานนะครับ